ไอชื่อทาง 69
แม่น65 บาท
ค่ะโอเค
ตกเวลาก้อนตรงมีเลย คนไหนแก่นี่ หกเรา หนึ่งคนตามแต่หกก่อน
ไม่มีเลยลูก
1,000ก่อนได้ไหมแม่
นี่แบ่งไปแล้วต้องจักบาท
1,100
เนี่ยน้ำมันน้ำมันน้ำมันขวดใหญ่
นี่ไงถึงแล้ว เอาไม่ทำไมไม่เอาตัวนี้นะ
เออนั่นแหละใหญ่ๆนั่นแหละ
เอานี่เลย เอานี่แหละ
เอาไปเลย
ใหญ่เหมือนกันน่ะเอานี่ดิอันนี้หอมกว่า อันนี้หอมกว่าชื่อผมพี่
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ไปยางลายหัวปรุง
เคยกับบัต
นี่ไง
มึงจะบอกเอา
อะไร
อุ้ยหัวโต
เออมี7 บาทไหมจะได้ทอน400
ใกล้เขาได้หน่อยนะ
เหยียบได้ซื้อเลยนะ
ไก่เพื่อนเอามาให้ต้มเอาไปเลี้ยงก็บ่แม่นแล้วน้องนี่บ่ต้อง
ต้มครับต้ม
พี่บ้าฮะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้
ไปตอนไหน
เดี๋ยวไปเลยพี่ไปบอก
ซื้อไก่ต้มให้หัวหน้ากินเดี๋ยวหัวหน้าจะพาไป
บ่ไก่เพิ่นเอามาให้ต้มเนาะเพิ่นเอาไปซื้อไปเลี้ยงมันก็บ่อยู่ก็หนีบ่ตัว
เอา
เขาอยู่บ่เขา เอาข้าวหอม
เขาเพิ่นเอาไปแล้วบอกเขาว่าหันนี่
เอาไปแล้วเขาแบกไปแล้วเพิ่นจ่ายแล้ว
โอ้สั่งกิโลเลยตัวนี้
แล้วจ่ายแล้ว
เนี่ยแหละเอามากองกองไว้เลย เอากองกองไว้ก่อนเดี๋ยวคิดตังค์ทีเดียว เอาไปลง TikTok ก่อน
เบิ่งทั้งผล
เออ
คิดเงินทั้งเพจ
เบิ่งกับยาก่อน อู้ยเราลำเป็นแพ็คเลยบ่ ของแท้ว่ะ ถุงยางของนี้ครับ
ในท้อง ระวังตึกหน้าเลย
ตอนฟองนั้น
โดนตึกไอ้
บ้านเลยจำยกกลาย
เออนั่นแหละเล่นเป็นแพ็คไปเลย โอ้ของแท้ว่ะ
ตอนรถ
ខ្ញុំឈប់ច្រើនពេកខំមើលអានេះខ្ញុំអានេះក៏ដូចឆ្នាំងអូនប្រើបានតាអីដូចឆ្នាំងខ្ញុំរុន3នេះ3រុន3រុន
คือมาหลายมันก็แพง
ពីរុនតែវាមានបែបជ្រុង เห็นแมงบ้านเราไม่อยากหลับเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูแป๊บนึงเอาไปเที่ยวห้อง
មកធ្វើគេហើយ
ยังไม่ถึงเอาใส่อีก
មើលដែរ
ทอน310 บาท
ครึ่งโลเต็มถุงเลยครึ่งโล
บาทบอก
กระเทียมก็ไม่มีหรอก
ฮะ
กระเทียมอ่ะ
กระเทียมหมดมั้งครับ กระเทียมน่าจะหมด
กระเทียมหมด
ครึ่งโลก็เต็มถุงนั่นแหละผมว่า
ដូចមិញទៅដូចមិញតហ្នឹងមានស្អីវាមានអីបាក់គិតអឺនៅតានោះតា
ช่างเลย ป้าบ ออกเลยขีดหนึ่ง พอดีเป๊ะ พอดี หน่อยนึง ทำนั่นละทำนั่นละ เออ
สีเต่ามีบ่แม่เอามาบ้านกัน
สีเต้ามีสีเต้ามี
ใส่อีพอ
สีเต้าอยู่หมองหัน
អឺមុំមុំបានហើយ
สีเต้าใหญ่
หัวมุมนั่นในหันน่ะ ในถุงของงานตะกร้านั่น
นี่หัวมุมนั่นแหละครับ
យកគេចា
อันทักบาทสีเต้านะ
10 บาท10 บาท
10 บาทครับ อะไรเพ่น้ำมัน เอาขึ้นเลยเหยียบเลย นั่นแหละ ดึงเลย
ออกไปเลย
เออล่วงก็เจ็บเอง เอออันนั้นแหละ เออ ของแท้นะใหญ่ๆนั่นแหละ จะได้ใช้เยอะนานๆโดนๆ5 บาทป่ะครับ ครับผม เอาเนี่ยเอาตังค์แล้วจะว่าอยากหยอกตังค์อีก
ว่าอันนี้ก็เรียบลังได้แล้ว
อันเนี้ย
อันนี้49
ใส่อะไรตังค์
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เออ นั่นแหละห่อใหญ่ๆนั่นแหละ นั่นแหละ จะได้ใช้นานๆวิกหนึ่งเลย